สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube M Channel ครับนะครับ อยู่กับช่อง YouTube M Channel หรือว่าเพจนะครับสอเจริญการช่างนะครับ อ่า อ่าวันนี้ก็ วันนี้นะครับ จัดส่งคาดนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เป็นคาดติดรถไถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคูโบต้านะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังทำสีนะครับ เนี่ย ทำสีโดยทีมงานนะครับ ครับ การพ่นสีพ่นสองรอบนะครับผม ครับ เรามีจัดจำหน่ายตั้งแต่รุ่น อ่าสามสิบสี่แรงนะครับสามสิบสี่แรงสามสิบหกแรงสี่สิบแรงนะครับ แล้วก็รุ่นห้าสิบแรงนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับ ตรงรุ่นนะครับ สามารถติดตั้งได้เองเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่มีการเชื่อมแต่อย่างใดนะครับ ผม ไม่ต้องเชื่อมนะครับ ใช้น็อตขันแค่สี่ตัวนะครับ ก็อยู่แล้วครับ ใช้งานได้ยาวนานครับ รับประกันนะครับ การเชื่อมอของเราเป็นการเชื่อมแบบ ซี เอ็น ซี นะครับผม ครับ ในการทำสีใครที่สนใจนะครับคาดติดรถไถพร้อมส่งนะครับ ตรงรุ่นนะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ ช่างเอ็มนะครับ ครับ พ่นสีโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับผม ครับ ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก เราส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ อ่า ไม่เกิน สองร้อย กิโลจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมจัดส่งให้นะครับ ค่าจัดส่ง ห้าร้อย บาทนะครับผม ครับ ใครที่สนใจอยากจะโทรมาสอบถามรุ่นรถ หรือว่า อ่า ที่ พี่ๆเพื่อนๆใช้อยู่นะครับ ว่าอุปกรณ์ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ความยาวเท่าไหร่ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก ช่างเอ็มนะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ ทางร้านจัดส่งสินค้าทุกวันนะครับ ช่วงนี้ อ่า มีลูกค้านะครับ สั่งจองเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ